ครับผมสวัสดีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับ Scout Festival เนาะ ฉลองครบรอบ หก ปีนะครับผม ก็คือจะเป็น Scout ที่ การันตี เจ็ด ดาว Genius หนึ่งตัว แล้วก็ เจ็ด ดาว Elite Genius อีก หนึ่ง ตัวนะครับผม โดยที่มันจะแบบ แถมของเพียบเลยนะครับผม ยิ่งถ้ารอบที่สามแล้วเนี่ยก็จะได้ ของแถมมากมายทั้ง Special Trade Last Limit Break นะครับผม อย่างถ้ารอบสองเนี่ยจะได้ Last สิบ อัน และรอบสามนั่นก็จะได้ Special Trade Last อีก สิบห้า อันนะครับผม แล้วก็ตัวตีบวกอีก สอง อันนะครับผม วันนี้เราก็จะมาจัด จัดหนักจัดเต็ม ดูกันนะครับผม ลุยกันเลยนะครับ ในรอบแรกนะ อ๋อ ที่สำคัญเนี่ยมันจะ เพิ่ม อัตราการเป็นเจ็ดดาวเนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นโรเบโต เฟอร์มิโน ติด trait มาด้วยนะ อืม ก็คือทุกตัวเนี่ยจะมี Special Trait ติดตัวมาด้วยนะครับผม นี่เบนเดวิสนะครับ คูเลฟสกี้นะ คาซาเลส ทีโอเฮนันเดสนะครับผม นาโช โมเรโน เรวันดอฟสกี้ แล้วก็อาริซงนะครับผม แต่ว่ามันได้เจ็ดดาวแค่ สองตัวเอง รีดีกว่า ฉะนั้นเราก็จะรีนะครับผม มา แหมรอบนี้มาสามนะครับผม ตัวแรกเป็นจิโมแวเนอร์ แล้วก็ตัวที่มันเจ็ดดาวก็จะเป็น Genius ทุกตัวนะครับผม เบนดี้จากเลสเตอร์ซิตี้นะครับผม กามาร่านะครับผม โซเรียโนจากโบโลญญา อาดี นูรีจากวูฟแฮมตันนะครับผม กูกูเกรา ดาบิดซิมบานะครับผมจากวัสโกอ๋อบายาโดลิดนะครับ ดานิเอลเซบายอสนะครับผม ก็จอร์ดี้อัลบา แล้วก็ปิเก้ ได้ทั้ง จอร์ดี้อัลบาแล้วก็ ปิเก้นะครับผม ยังดีที่ได้แวนเนอร์มาอีกตัวนะครับ นี่เราได้เจ็ดดาวไป สามตัว ดูกันต่อไปรอบที่สอง โอ้รอบที่สองก็แค่สองร้อยเหรียญนะ ไม่ใช่สามร้อยด้วยนะครับผม แต่รอบนี้นั้น ปอตรู เบนเยดเดอร์ ชีโอวอลคอตครับผม เคซุสนาบรัส อังเดอัลเมดา อัลดาร่า ดีนเฮนเดอร์สันนะครับผม ซิลกู ป๊อก พอลปอกบา ตัวอีกเป็น เอมานูเอลนอยเออร์นะครับผม แต่ว่ามันได้แค่สองตัวนะครับผม เราก็มาต่อกันต่อนะ รอบที่สองเราแต่ว่า ตาแรกยังได้แค่ สองตัว ขอรีอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวรอบนี้ก็ได้สามตัวนะครับผม เปเรยกินี่ ปูเย่หลุยส์ซัวเรส ริคาโดเปเรล่านะครับผม อาเซนซิโอ ปาบอน ซิมาขัน ตัวนี้ เอ เนมา เนมา แล้วก็ซาดิโอมาเน่ ก็ได้ซัวเรสที่อยู่ อาตริโก้นะครับผมย้ายมาเพื่อเป็นแชมป์ จัดไปสามตัว ก็จัดว่า โอเคอยู่นะครับผม อ้าว นี้ก็ อ๋อ โอ้ยมันยังแบบใจดีนะให้แบบกดอีกรอบหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นรอบสุดท้ายนะ รอบที่สามจะเป็นสามร้อยเหรียญนะครับผม แต่รอบนี้รีได้ สองรอบ ครั้งแรกเราได้สามทีเลยเนี่ยบรูโน่ เฟร์นันเดส เซริก ซบนิน โทรี่ เอลเคอร์สันยังอยู่อีกเนี่ยวิลเลียม คาบาโยนะครับผม โกเต้ โบนาเวนตูรา คูริบารี เย เรวันดอฟสกี้นะครับผม เห็นตัวนี้นี่มันแจ่มอยู่เนี่ยเรวันดอฟสกี้ อายุสิบแปดแล้วยัง ติด Elite Genius ไปอีก แต่ว่า เรา เราโลภครับเราอยากได้ สักสี่ตัว จะมีไหมสี่ตัว เย็ดเคสองตัว เริ่มแล้วเริ่มเห็น เริ่มเห็นแววนะครับ เกสันนะ มีลิก เวนเดลนะครับผม บาเดียเชีย ดูซานทาดิกนะครับผม แรมเซ่ ดาวิด จากเร็วนะครับ ทีมแชมป์ลีกเอิงนะครับ นี่น้องน้องไทยไคฮาวเวิร์ด แล้วก็คิริยันเอ็มบัปเป้ รอบนี้ได้แค่สองตัวนะครับ ลูกนี้เราหยุดรอบที่แล้วดีกว่าครั้งสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วขอสักสี่ตัวนะสามตัวก็ยังดี มามาโอ้ สามตัวครับ ก็ยัง ไบอันกิลนี่กิล กิลแบร เย้ตัวนี้หล่อเนี่ยราเซน โรดิโก้จากเรอัลมาดริดนะครับ ริคาโดฮอท่า เซริมเคอร์นี่ชื่ออะไรวะเนี่ยยาวชิบหายคริสเตียนฟุกยังอยู่เนี่ย ตัวนี้ คริสเตียนเอ็มบัปเป้นะครับผม ไซเปรียน ลาปอสเย้ได้ killer ด้วย เจแอน killer จำเลย อ่าสุดท้าย แบร์นาโดซินวาครับผม ตัวสุดท้าย อืม แต่ได้เจแอน killer ก็ดีครับ เนื่องจาก ขี้เกียจสุ่ม สุ่มแม่งนานมากแต่ละทีก็จะได้ สรุปก็น่าจะได้ น่าจะได้สามรอบทุกครั้งเลยนะ ถ้า แต่เห็นคนอื่นได้สี่ตัวห้าตัวกัน หกตัวก็ยังมี ไปดูสิ ผลประกอบการนะครับผม ก็ได้เนี่ย แวร์เนอร์ จอร์ดี้ อัลบา ปิเก้ แล้วก็โซเลส เนมา มาเน่ แล้วก็เอ็มบัปเป้ ลาปอเต้ แล้วก็เบนโนซินวา ได้มาเก้าตัวนะ อืม ก็ประมาณนี้นะ